ขออภัยก่อนเลยที่ไม่เดินไปรับรางวัลสักทีนะครับพอดีว่าถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วยนะครับขออภัยด้วยขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับจากแม่แม่พี่พี่บ้านโตโต้ธนเดชนะครับผม
นะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
เป็นแฟนๆที่
ขอเวลาสักครู่นะครับ
มาแล้วครับมานั่งคิดถึงบรรยากาศหน้าเวทีกันแบบนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ผมเพราะว่าช่วงเข้าสู่ฤดู ไหว้พระใกล้เข้าพรรษาแล้วนะครับงานก็เลยสายลงนะฮะเราจะได้พบหน้ากันขอบคุณพี่โลด้วย
ขอบคุณ พี่อนันต์นะครับผมขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับที่
เป็น นะครับ
เมตตาทีมงานนิรันดร์อภิวันท์อัญชลีนะครับผม
ขอบคุณพี่อนันต์นะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพของคืนนี้เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ซึ่งติดต่อนะครับ
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ตามมาจากหลากหลายสถานที่นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆพี่ๆที่ป่วยอยู่ด้วยนะครับแต่ก็ยังยังมาให้กำลังใจกันขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแฟนๆที่ อยู่ที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณแฟนๆอ่างทองทุกๆคนนะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราวันนี้นะครับผม
ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้พอดีร้องเพลงอยู่
ครับก็ ขออนุญาตแนะนำตัวสักครั้งหนึ่งนะครับผมอย่างเป็นทางการผมโตโต้
จีนะครับนิรันดร์เนี่ยเป็นฉายา ลิเกของต้อมพี่ชายแล้วก็อภิวันก็เป็นชื่อในวงการลิเกของพระเอกอภิวันคือน้องโตโต้นะครับ
ครับผมนอกจากที่
สวัสดีท่านผู้ชมชาวอ่างทองทุกๆท่านด้วยนะครับ
ผมนอกจากที่จะเป็นพระเอกลิเกแล้วนะครับโตโต้ยังเป็นศิลปินนักแสดงนะครับจากช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับก็น่าจะเคยเห็นผลงานกันอยู่บ้างนะครับทั้งรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นสองนะครับแล้วก็ละครเรื่องสิ้นลายโซ่นะครับผ่านทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผม
ในแถวนี้นะครับคืนนี้อาจจะเป็นคืนแรกเอ้ยเป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ ครั้งแรกของเรา
ของการแสดงทีมงานของเราสองคนพี่น้องลิเกสองรูปแบบลิเกคอนเสิร์ตซึ่งได้โอกาสจากคุณพี่อนันต์นะครับซึ่งจัดงานซึ่งเป็นงานไหว้ครูของที่บ้านแต่ว่าที่บ้านไม่สามารถจัดงานได้เสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพของคืนนี้หน่อยนะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งให้การต้อนรับทีมงานดีมากไม่ใช่แค่ต้อนรับทีมงานเรายังต้อนรับแฟนคลับ
ครับผม ถูกต้อง
บ้านโตโต้ธนเดชบ้านต้อมธนภณนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองนะครับที่
ครับผม
ให้การให้เกียรติมานั่งรอชมการแสดงของเราสองคนยังมีช่วงลิเกอยู่นะครับ
ใช่ บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนสำหรับแฟนๆคอลิเกโดยเฉพาะนะครับ
แล้วก็ขอสวัสดีไปถึงออนไลน์นะครับยิ้มใหญ่สตูดิโอสำหรับทุกท่านที่ดูใน live streaming อยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปิน
ครับผม
ในทีมงานและเราสองคนพี่น้องด้วยกันครับ
ถูกต้องครับผม
ก็ฝากผลงานเราสองคนไว้ด้วยครับ
วันนี้ก็ นอกจากสองเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ยังมี
อ๋อ ฝากไว้ด้วย
ครับผม
ขอแวะนิดนึงครับสำหรับเก้าอี้วันนี้พี่อนันต์ได้เตรียมเก้าอี้ไว้ให้กับท่านผู้ชมนั่งชมฟรีไม่ได้มีเก็บค่าเก็บเงินนะครับแต่อยากให้ท่านได้ร่วมทำบุญนะครับเพราะว่าเงินที่ร่วมทำบุญไม้พระป่านี้จะมอบให้กับทางวัดทั้งหมดเลยนะครับก็ฝากทุกท่านร่วมทำบุญ
ครับ ครับผม เฉพาะตรงนี้นะครับตรงนี้เข้าเราอย่างเดียวนะฮะ
โตโต้
ครับ
พูดถึงว่า พอ พอช่วงนี้นะฮะ
ครับ
พออากาศก็ชื้น
ครับ
แบงค์เบิ้งเริ่มเปลี่ยนสีลงซีดลงนะ
คุณพี่อาจจะยังซีดไม่ชัด นี่ คือต้องเห็นใจด้วยเพราะว่าคอนเสิร์ตก็เพิ่มรอบแล้วเพิ่มรอบอีกเฉพาะบัตรของบ้านโตเนี่ยเสียกันไป
ใจด้วย
สามสี่ แสนแล้ว
ผมก็กำลังจะพูดไงของผมมันไม่เท่าไหร่คุณอะคอนเสิร์ตแล้วบัตรคอนเสิร์ตทีบัตรใบละเจ็ดพัน
แต่ก็หมดทุกรอบนะ
สุดยอดเออเป็นไงล่าสุดยังไงก็ฝากติดตามด้วยกับรายการกับผลงานพวกเราและก็ล่าสุดอย่าลืมนะครับอะไรนะฮะ
เอาสิ ใช่ ห้ารอบเต็มๆกับ The Golden Song The Golden Show Concert นะครับผมที่จะจัดในวันที่ สี่ ห้า หก สิงหาคมนี้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขายเดี๋ยวแม่แม่พี่พี่แฟนคลับในบ้านขายบ้านขายรถซื้อบัตรกันแค่นั้นเองนะไม่มีปัญหาอะไร
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
ยอไปให้กำลังใจศิลปินกันอ่ะเร็วโตโต้มีผลงานเพลงมาฝากอีกแล้วครับ
ครับผม เป็นเพลงที่กำลังมีกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับทางแอป TikTok นะครับผมก็เอามาฝากกันกับเพลงรจนาเอ๋ยครับผม
เสียงปรบมือให้กับน้องโตโต้ครับ